ดิฉันชื่อจันทิมาการสารนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับสิวมานานมากตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ หลังคลอดบุตรคนแรกนะคะ ก็มีปัญหาสิว ไม่แน่ใจว่าเกิดจากฮอร์โมนหรือเปล่า ก็ได้ไปรักษากับสถานที่คลินิกที่เกี่ยวกับรักษาสิวก็ได้ไปทดลองใช้มาหมดแล้วก็มันไม่ดีขึ้น ก็ยิ่งเละลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ GM-1 ของศูนย์วิจัยมังคุดไทยค่ะ ตอนแรกใช้ไปได้ประมาณ สามถึงสี่ วัน ก็รู้สึกว่ามีเห่อขึ้นมานิดๆ แต่เราก็เชื่อมั่นในศูนย์วิจัยก็เลยลองใช้ต่อไป ได้อีกประมาณสักสองสัปดาห์ สามสัปดาห์ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และปัจจุบันนี้ดิฉันใช้ได้คือสี่เดือนแล้วค่ะ หน้าได้เป็นแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าก็เหมือนกลับมาเหมือนเป็นสาวเหมือนเดิม ตอนแรกดิฉันก็คิดว่าไม่ไม่กล้าออกไปไหนแล้ว เพราะหน้าตามันเละมาก คิดว่าชีวิตนี้คงจะไปไหนไม่ได้แล้วนี่ดิฉันมีความสุขมาก มีความสุขสุดๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ